เห็ดเห็ดตะโล่แก่นะครับ
ฟูฟู
เดี๋ยวเราจะไปหาเห็ดกันครับวันนี้ หาเห็ดหาเห็ดไป ไปเดินเขาเล่น เผื่อได้เห็ดมาแกงสักตะกร้าหนึ่ง ว้าเห็ดดินป่ะเนี่ย เห็ดผึ้งนะครับผึ้งเหลือง
อ่า
เห็นเห็ดตะโล่นะครับ เห็ดตะโล่นะครับนี่
นี่
เห็ดตะโล่ครับ เห็ดตะโล่ ปู่ย่าตายายเห็ดครับ ดอกโคตรใหญ่เลย เห็ดอะไร ไม่รู้เห็ดอะไรเก็บไว้ก่อนหอมไหม
หอม หอมหอม
ไหนหอมดู เห็ดไข่ เห็ดไข่ครับ
เห็ดเรานี่แหละ
ยางเห็ดยาง
เห็ดหำฟานครับหำฟาน
หำ หำพระ
อีกอย่าง
อยากอายกะตาเด้
ผลประกอบการ
เป็นสีใบมองนี้สิขึ้น
บอก ไม่จ่าย
สองโมง